เรื่องความประหยัดไม่เป็นรองใครกับเจ้าคันนี้ Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวนี้เป็นตัวพิเศษ RS มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมพาไปดู มาครับวันนี้มาอัปเดตรถเข้าใหม่ให้ดูนะครับวันนี้นะครับจัดให้ดูเลยนะครับ Honda City นะครับ หนึ่งจุดศูนย์ Turbo RS นะครับตัวนี้ท็อปสุดเลยนะอย่างที่บอกนะครับ RS เป็นรุ่นพิเศษนะครับเป็นรุ่นพิเศษของทาง Honda นะคันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับนี่ภายในนะครับ คันนี้นะครับพิเศษยังไงได้เป็น Input Start นะครับแล้วก็เป็น Paddle Shift นะครับพวงมาลัยเป็น Multi Function นะครับ Paddle Shift ก็ไว้สับเกียร์เนาะแล้วก็หน้าจอนะครับเป็นจอทัชสกรีนนะครับคันนี้ผู้หญิงขับนะครับคันนี้เจ้าของเก่าเป็นผู้หญิงนะสวยๆเลยนะครับกว้างๆเลยนะนี่ ข้างในเป็นเบาะเบาะหนัง สีดำนะครับสวยๆเลยนะครับสวยๆเดิมๆสีเดิมโรงงานเลยนะผู้หญิงขับนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับนี่อัปเดตให้ดูเลยนะครับตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากเป็นเจ้าของคันนี้นะครับ สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือว่าทักเข้ามาที่แฟนเพจและบ้านเขียวของเราได้เลยนะครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไปเซ็นให้นะครับหรือว่าลูกค้าท่านใดอยากได้รถไว้ใช้นะครับอยากเข้ามาดูรถที่ร้านนะครับมาได้เลยนะครับคาร์คอร์เนอร์อยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกบางแคนะครับ ไป